กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา เล่มที่หนึ่ง พรรษาที่สาม ตอนที่สาม พระสารีบุตรสรรเสริญพระปัญญาธิคุณแห่งพระผู้มีพระภาค ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จยังปาวาริกะอัมพวัน สวนมะม่วงของทุสปาวาริกะเศรษฐี ใกล้เมืองนาลันทา ซึ่งเศรษฐีได้สร้างพระวิหารและพระมณฑป ถวายแด่พระพุทธองค์ไว้ในอุทยานนั้น ในการนั้นท่านพระสารีบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาท นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์อื่น ที่จะมีความรู้ยิ่งไปกว่าพระผู้มีพระภาคในทางพระสัมโพธิญาณ พระพุทธองค์ทรงถาม โดยความว่า พระสารีบุตรกำหนดอย่างรู้ใจของพระพุทธเจ้าในอดีต อนาคต และองค์ปัจจุบัน คือพระตถาคตว่า มีศีล สมาธิ ปัญญา อย่างไรแค่ไหน ได้หรือ พระสารีบุตรทูลตอบปฏิเสธว่า ท่านไม่มีญาณกำหนดรู้ได้ พระพุทธองค์ทรงถามว่า ถ้าไม่มีญาณกำหนดรู้อย่างนี้แล้ว เหตุใดจึงกล่าวอาสภิวาจา วาจาอันประกาศอย่างองอาจ อย่างประเสริฐเช่นนี้ได้ พระสารีบุตรทูลตอบโดยความว่า ข้าพระองค์ไม่สามารถกำหนดรู้พระทัยได้ก็จริง แต่ข้าพระองค์ก็ทราบโดยอาการ ถือเอาในที่คล้อยตามธรรม เปรียบเหมือนเมืองชายแดนของพระราชา มีป้อมแน่นหนา มีกำแพงมั่นคง มีประตูประตูเดียว คนยามเฝ้าประตูของพระราชาที่เมืองนั้น เป็นบัณฑิตเฉียบแหลม มีปัญญา คอยห้ามคนที่ตนไม่รู้จักไม่ให้เข้าไป ยอมให้แต่คนที่รู้จักเข้าไป เขาเที่ยวตรวจดูตามแนวกำแพงรอบๆเมืองนั้น ไม่เห็นที่ต่อหรือช่องกำแพง แม้พอแมวลอดออกมาได้ จึงคิดว่าสัตว์ที่มีร่างใหญ่จะเข้ามาเมืองนี้ หรือจะออกไปทั้งหมดสิ้น จะต้องเข้าออกทางประตูนี้เท่านั้น ฉันใด ท่านก็ทราบโดยอาการที่เป็นแนวคล้อยตามธรรมได้ฉันนั้น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้มีมาแล้วในอดีต ที่จักมีมาในอนาคตกาล แม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ณ บัดนี้ก็ล้วนทรงละนิวรณ์ห้า ทรงมีพระทัยตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์เจ็ดตามเป็นจริงแล้ว จึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ข้าพระองค์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อฟังธรรม พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอย่างเยี่ยมยอด ประณีตยิ่งนัก พร้อมด้วยอุปมาแก่ข้าพระองค์ด้วยประการใดๆ ข้าพระองค์ก็รู้ยิ่งในธรรมนั้นด้วยประการนั้นๆได้ ได้ประสบผลสำเร็จประจักษ์จริงในธรรมบางส่วน ในธรรมทั้งหลายแล้ว จึงเลื่อมใสในพระพุทธองค์ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้โดยพระองค์เองโดยชอบ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ท่านพระสารีบุตรได้ประกาศความเลื่อมใสของตน เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค ไว้ในสัมปสาทนีสูตร ทีฆนิกาย ปาติกวรรค พระสารีบุตรยังสรรเสริญพระปัญญาธิคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องที่ทรงตรัสรู้ และทรงจำแนกแจกแจงแสดงธรรมได้ โดยไม่มีผู้ใดยิ่งกว่า ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อธรรมที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมในฝ่ายกุศลธรรมทั้งหลาย ซึ่งได้แก่กุศลธรรมเหล่านี้ คือ สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน นี้ก็เป็นข้อธรรมที่เยี่ยมในกุศลธรรมทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคย่อมทรงรู้ยิ่งธรรมข้อนั้นได้หมดสิ้น เมื่อทรงรู้ยิ่งธรรมข้อนั้นได้หมดสิ้น ก็ไม่มีธรรมข้ออื่นที่จะทรงรู้ยิ่งขึ้นไปอีก จะพึงมีสมณะหรือพราหมณ์อื่นตามรู้ มีปัญญายิ่งไปกว่าพระองค์ ในฝ่ายกุศลธรรมทั้งหลายอีกหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อธรรมที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมในฝ่ายบัญญัติอายตนะ อันได้แก่ อายตนะภายในและอายตนะภายนอก อย่างละหกเหล่านี้คือ จักษุกับรูป โสตะกับเสียง คานะกับกลิ่น ชิวหากับรส กายกับโผฏฐัพพะ มนะกับธรรมารมณ์ นี้ก็เป็นข้อธรรมที่เยี่ยมในฝ่ายบัญญัติอายตนะ พระผู้มีพระภาคย่อมทรงรู้ยิ่งธรรมข้อนั้นได้หมดสิ้น เมื่อทรงรู้ยิ่งธรรมข้อนั้นได้หมดสิ้น ก็ไม่มีธรรมข้ออื่นที่จะทรงรู้ยิ่งขึ้นไปอีก จะพึงมีสมณะหรือพราหมณ์อื่นรู้ตาม มีปัญญายิ่งไปกว่าพระองค์ในฝ่ายบัญญัติอายตนะอีกหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สิ่งใดอันกุลบุตรผู้มีศรัทธาปรารภความเพียร มีความเพียรมั่นจะพึงถึง ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ด้วยความเอาธุระของบุรุษ สิ่งนั้นอันพระผู้มีพระภาคได้บรรลุเต็มที่แล้ว อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคไม่ทรงประกอบความพัวพันด้วยความสุขในกาม ซึ่งเป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่ประกอบ การทำตนให้ลำบากเป็นทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ทรงได้ฌานสี่ อันล่วงกามาวจรจิตเสีย ให้อยู่สบายในปัจจุบัน ได้ตามประสงค์ได้ไม่ยาก ไม่ลำบาก กล่าวโดยสรุป ถ้ามีคนถามท่านพระสารีบุตรว่า สมณะหรือพราหมณ์ในอดีต ในอนาคต ในปัจจุบัน ที่มีความรู้เยี่ยมยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณจักมีไหม ท่านจะตอบว่า ไม่มี ไม่มีผู้ใดมีปัญญายิ่งกว่าพระพุทธเจ้า สมณะหรือพราหมณ์ในอดีต ในอนาคต มีความรู้เสมอ เท่ากับพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณมีอยู่ไหม ท่านจะตอบว่า มี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีปัญญาเสมอกัน สมณะหรือพราหมณ์ในปัจจุบันที่มีความรู้เสมอเท่ากับพระผู้มีพระภาค ในสัมโพธิญาณมีอยู่ไหม ท่านจะตอบว่า ไม่มี พระพุทธเจ้าสองพระองค์เกิดพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขาถามว่าเหตุไร ท่านสารีบุตรจึงตอบรับเป็นบางอย่าง ปฏิเสธเป็นบางอย่าง ข้อนี้เพราะท่านได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคว่า ได้มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ซึ่งมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณเสมอกับเรา ได้มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอนาคตกาล ซึ่งมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณเสมอกับเรา ข้อที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์จะเกิดพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกันนั้น ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่โอกาสที่จะเป็นไปได้ ในที่สุดแห่งบทสนทนา พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสโดยความว่า สารีบุตร เธอพึงกล่าวธรรมปริยายะนี้เนืองเนืองแก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ ดูกระสารีบุตร ความสงสัยหรือความเคลือบแคลงในตถาคต ซึ่งจักยังมีอยู่บ้าง แก่โมฆะบุรุษทั้งหลาย พวกเขาจักละเสียได้ เพราะได้ฟังธรรมปริยายะนี้ ขยายความ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ได้กล่าวสรรเสริญพระผู้มีพระภาค โดยท่านพระสารีบุตร ได้ผ่านหลักปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทในพระศาสนาแล้ว ท่านอาศัยศรัทธาและปัญญาเบื้องต้น ที่จะพิจารณาว่าควรฟังธรรมจากใคร ธรรมที่ได้ฟังมานั้นเป็นประโยชน์ ควรปฏิบัติหรือไม่ ท่านจึงได้บวชเพื่อมาฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ เมื่อท่านได้สดับศึกษาแล้ว ก็น้อมนำปฏิบัติตาม กล่าวได้ว่าปริยัติกับปฏิบัติ เป็นไปโดยอาศัยกันจนถึงปฏิเวท คือได้บรรลุผลเป็นลำดับ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่ได้ฟังได้เรียนได้ปฏิบัติมา เมื่อท่านพิสูจน์ประจักษ์แจ้งจริงในธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว บรรลุมรรคผลตามลำดับ ท่านจึงประกาศสรรเสริญคุณแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า คุณแห่งพระรัตนตรัยด้วยปัญญาในธรรม และก็อนุมานได้ว่าพระปัญญาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นเลิศ ไม่มีผู้ใดเปรียบ ธรรมะคืออริยสัจสี่ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนั้น เมื่อปฏิบัติถูกทางตามอริยมรรคก็บรรลุผลสำเร็จเห็นแจ้งอริยสัจ ดับกิเลสดับทุกข์ได้จริง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงแสดงธรรมะที่ไม่มีศาสดาอื่นใดแสดงให้เข้าถึงความดับทุกข์ได้ จึงทรงเป็นผู้มีพระปัญญาเลิศที่สุด ไม่มีผู้ใดเปรียบปาน เว้นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันในอดีตหรืออนาคตเท่านั้น
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา